โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ รถอเนกประสงค์ยอดนิยมระดับผู้นำ ด้วยการออกแบบรูปลักษณ์ภายนอกที่คงความสวยงาม โฉบเฉี่ยว ภายในปรับโทนสีใหม่ เพิ่มความหรูหรา เพียบพร้อมด้วยอุปกรณ์อำนวยความสะดวก และความบันเทิงครบครัน ตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาถึง The Pine Golf and Lodge นะคะ ที่หนองจอกแล้วสมิธตั้มคงรอเราอยู่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Golf Paradise สวรรค์ของคนรักกอล์ฟ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หลุม 17 นะครับ พาร์ 4 เป็น signature hole ของสนาม The Pine Golf and Lodge ครับ
The Pine Golf and Lodge สนามสวยย่านหนองจอก ชานเมืองกรุงเทพ ที่แวดล้อมด้วยทัศนียภาพที่ออกแบบได้อย่างลงตัว ภายใต้เอกลักษณ์ของสนามกอล์ฟที่รายล้อมรอบทะเลสาบ ท่านนักกอล์ฟจะได้สัมผัสกับลมทะเลบริสุทธิ์ที่โชยพัดให้เย็นสบายตลอดเวลา พร้อมทั้งเป็นอุปสรรคต่อการเล่นไปในตัวครับ 18 หลุมพาร์ 72 ความยาว 7,039 หลา เราตามไปดูเซมิโปรตั้มทดสอบ signature hole ของสนามแห่งนี้กันต่อครับ
หลุมนี้นะครับทำไมถึงเป็น signature hole นะครับเขาบอกว่าเป็นหลุมที่สวยที่สุดนะครับและมีความยากเป็นอันดับ 2 ของสนามแห่งนี้นะครับมีน้ำขนาดทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็ตรง 280 หลานี่จะมีน้ำคั่นอีกสำหรับดักนักกอล์ฟตีไกลแม่ผมลูกของผมน่าจะอยู่หน้าน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ช็อตที่2นะครับผมจะขึ้นประมาณ sand wedge นะฮะน่าจะอยู่ประมาณสัก 80 หลาเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ หลุมนี้นะครับทำไมถึงเป็น signature hole นะครับลมแรงมากครับระยะแค่นี้ on ไม่ได้ครับ
หลังจากทดลองเล่นทั้ง 18 หลุมแล้วทำให้เราสรุปได้ว่า The Pine Golf and Lodge เป็นสนามที่เล่นสนุก ตีออนอาจจะไม่ยาก แต่ดีไซน์ของลายบนกรีน มีมากมายหลากหลายอารมณ์เหลือเกิน นักกอล์ฟที่ชอบความท้าทายแบบนี้ ต้องไม่พลาดครับกับ The Pine Golf and Lodge มาพบกับผู้แข่งขันท่านแรกสาวน้อยวัยทีน ที่มาพร้อมกับความมั่นใจเกิน 200 น้องแอม พารุจา ช่วยแก้ว เจ้าของรองแชมป์อันดับ 2 คลาส A รายการ Mercedes-Benz จับไม้กอล์ฟครั้งแรกตั้งแต่ 4 ขวบ เลยนับอายุการเล่นกอล์ฟของเธอได้ 10 ปี ภายใต้แฮนดิแคป 5
หนูเป็นแชมป์ลูกชิป หนูเป็นเซียนลูกพัตต์สองสกินวันนี้เสร็จหนูแน่
ผู้แข่งขันท่านที่ 2 น้องแดม วัชนีพรเขียวสัง ฉายาป๋าแดม เพราะเป็นนักกอล์ฟใจกว้าง ที่ชอบเป็นเจ้ามือเลี้ยงเพื่อนๆนั่นเอง เธอเป็นถึงแชมป์คลาส B รายการ Mercedes-Benz ที่มาพร้อมกับความมั่นใจในการขับเคี่ยวเกมกอล์ฟกับทุกคน โดยไม่หวั่นเกรงน้ำหนักหรือส่วนสูง เล่นกอล์ฟมา 5 ปีแฮนดิแคป 5
ถึงส่วนสูงหนูจะเสียเปรียบ แต่ฝีมือหนูอะเด็ดเวอร์ ไม่เชื่อก็ลองดู
ผู้แข่งขันท่านที่ 3 ฉายาหมีภูแห่งวงการกอล์ฟ คุณทัน ช่อสีคำ เล่นกอล์ฟมา 6 ปีแฮนดิแคป 12 ด้วยรูปร่างที่น่ารัก จนอาจจะมโนไปเองว่าคล้ายหมีภู มาพร้อมสไตล์การเล่นที่ไม่มีใครสามารถเดาทางได้ แม้แต่ตัวคนเล่นเอง
ผมเป็นเซียนลูกประหลาด และวันนี้ทุกคนจะต้องมึนงงกับฝีมือของผมแน่ แล้วมาคอยดูกัน
และมือเชียร์แขก เอ้ย มือรับแขก แบกภาระในการเล่นทุกสัปดาห์ นักกอล์ฟขวัญใจคนเดิมเซมิโปรตัมที่วาดความหวังว่าจะต้องเล่นชนะให้มากที่สุด เพื่อนำรางวัลไปฝากแฟนรายการ Golf Paradise นั่นเอง อยากลุ้นรางวัลกับเซมิโปรตัมต้องเข้าไปสมัครแฟนเพจ Golf Paradise Thailand ก่อนเริ่มการแข่งขันผู้แข่งขันทุกท่านจะได้รับ บัตรกำนัลวิเคราะห์วงสวิงจาก Excite Golf Center สุขุมวิท 24 บัตรชมภาพยนตร์จาก Major Cineplex สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก เล่นโบว์ลิ่งฟรีกับ Blue O Rhythm and Bowl พร้อมร่วมสัมผัสกับไอซ์สเก็ตที่ Sub Zero Ice Skate Club สมาชิกนิตยสารเช็คทัวร์ท่องโลกใบใหญ่เปิดโลกสดใสไปกับเช็คทัวร์แมกกาซีน บัตรกำนัลเล่นกอล์ฟจากกอล์ฟซอนปาร์คผลิตภัณฑ์หมูแผ่นจากซอขอนแก่น
เครื่องดื่มวิตามินซีซีวิตมีวิตามินซี 200%เทียบเท่าเลมอนสด 6 ผล วันนี้คุณเติมวิตามินซีแล้วหรือยัง
และเครื่องดื่มลิโพ
การแข่งขันพาร์3 Challenge Skin Game ที่สนามกอล์ฟเดอะพายหนองจอกวันนี้นะคะ ผู้แข่งขันของเราวันนี้นะคะ จะเข้ามาช่วงชิงรางวัลกับซิมิวตั้มซึ่งของรางวัลเรามากมายวันนี้เลยค่ะ นี่พอยังใจดีเหมือนเดิมนะคะ มอบรางวัล Hole in One ให้ทั้ง 2 หลุม หลุมละ100,000 บาท 2 หลุม 200,000 ถ้าพร้อมแล้วเริ่มการแข่งขันได้เลยค่ะ
พาร์3 Challenge Skin Game หลุมที่ 1 สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่นคุณภาพคนคุณภาพสังคม ผู้ที่ทำ skin ได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟอยุธยากอล์ฟคลับ และบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟนอร์เทิร์นรังสิตกอล์ฟคลับ และนักกอล์ฟท่านใดสามารถตีใกล้ธงที่สุดในหลุมนี้จะได้รับกอล์ฟเซ็ตจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นทันที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกสตาร์ทกันด้วยกฎกติกาพาร์3 Challenge Skin Game ที่แข่งกัน 2 หลุม 2 skin เล่นกันเพียง 3 ช็อตต่อ 1 หลุม จบ 2 หลุมถ้าออกลูกเสมอต้อง sudden death ระเบิดทรายหาแชมป์ในวันนี้ครับ
ก่อนเริ่มการแข่งขันเรามาโยนทีกันก่อนครับ หาลำดับการตีก่อนว่าใครจะออกมา tee off เป็นคนแรก เอางี้ครับ ผมให้น้องแอมเป็นคนโยนแล้วกันนะครับ
ลำดับการเล่นในหลุมแรก น้องแอมได้ออกสตาร์ทก่อน คนถัดมาเป็นพี่หมีภูคุณทัน ตามมาด้วยมือรับแขกเซมิโปรตัมและปิดท้ายโดยน้องแดมครับ วันนี้ผมเทใจให้เธอเต็มร้อยครับกับน้องอุ๋มลิโพเกิลของเรา ท่ามกลางลมเย็นๆแดดแรงๆของสนามเดอะพายกอล์ฟแอนด์ลอร์ดแห่งนี้ ออกสตาร์ทกันที่พาร์3หลุมแรกระยะ 150 หลา ธงปักหน้า ตีตามลม บนกรีน slope เป็นเนินหลังเต่า
ระยะเท่านี้นะคะ ก็ไม่มีพลาดอยู่แล้วค่ะ หนูจะตีให้ตรงธงเลยค่ะ
ออกสตาร์ทคนแรกครับน้องแอม เป็นเจ้าของรองแชมป์อันดับ 2 Flight A จากรายการ Mercedes-Benz วงของเธอสวยใช้ได้ทีเดียว แต่ผลงาน ออกขวาตกอยู่ข้างกรีนซะนี่ แต่ช็อต2มีลุ้น chip in เพราะลูกนะใกล้ธงนะครับ
เมื่อกี้เลงออกไปซ้ายแล้ว แล้วลมก็หอบออกไปขวา แล้วก็เดี๋ยวไปถึงที่กรีนก็จะชิปเข้าไป
เดี๋ยวผมจะตีลูกประหลาดนะครับ ที่เคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นรายการนะครับ รับรองใกล้ธงแน่นอน
ประกาศไว้ตอนต้นรายการว่าเป็นแชมป์ลูกประหลาดที่ทุกคนคาดไม่ถึงครับ พี่หมีภูคุณทัน ผลงาน อุ้ยเด้งเข้ากรีนมาเกือบชนธงตีตรงทีเดียว อ่อนหลังห่างประมาณ1คันธง
เนี่ยคือลูกประหลาดของผมนะครับ ปกติแล้วตีไม่เคยได้ดีขนาดนี้เลย
พี่ทันนะครับบอกว่าลูกประหลาดนะฮะตีเข้าไปใกล้ธงนะครับนั้นผมขอตีลูกประหลาดเหมือนกันครับ
ดูเซมิโปรตัมเล่นทุกสัปดาห์ก็ประหลาดใจในผลงานที่ขึ้นขึ้นลงลงทุกสัปดาห์อยู่แล้วครับแหมวันนี้เท่เก๋กูดในชุดแบรนด์ลาวเมาส์เช่นเคยกับกางเกงรุ่น Razzle Dazzle แล้วดูเขาตีผลงานประหลาดครับโดนลมหอบตกอยู่หน้ากรีนทางขวาอนาคตไม่รุ่งซะแล้วหลุมนี้
จริงๆนะผมตั้งใจจะไปเบียดพี่ทันนะฮะแต่โดนลมหอบไปทางขวานะครับไปตกออกนอกกรีน
ลูกประหลาดของพวกพี่ๆเขาไม่กดดันหนูหรอกเดี๋ยวหนูจะโชว์ลูกประหลาดของหนูให้ดู
แม่วันนี้แข่งกันโชว์ลูกประหลาดกันใหญ่ น้องแดมมาพร้อมกับความสูงที่กระทัดรัด แต่เครดิตเป็นถึงแชมป์คลาส B หญิง รายการ Mercedes-Benz เลยทีเดียว แล้วดู ลูกตกหน้ากรีนวิ่งขึ้นมา on หน้า ไม่ธรรมดาจริงๆครับน้องแดม
มันโดนไม่เต็มอ่ะ แต่โชคดีที่มันยังออน
และแน่นอนว่าลูกประหลาดของพี่หมีภูคุณทันไกลธงที่สุดก็รับกอล์ฟเซ็ตจากสิงห์คอร์ปอเรชั่นไปนอนกอดเล่นก่อนใครเพื่อนครับสำหรับนักกอล์ฟที่อยากมาร่วมสัมผัสเกมกอล์ฟสนุกๆแบบนี้ก็ขอเรียนเชิญครับ สมัครกันได้ที่เว็บไซต์ eing.com หรือที่ Facebook Fanpage Golf Paradise Thailand ครับ ไม่จำกัดแฮนดิแคป เซมิโปรตั้มช็อต 2 จะโชว์ลูกถนัด chip in เข้ามาจากหน้ากรีนครับ มาลุ้นกันหน่อย แล้วดู เฉียวปากหลุมไปนิดเดียวเองครับ โอ้โห งานนี้มีโชว์ไม่มีชาร์จจริงๆ เซมิโปรตั้ม มาถึงคิวของน้องแอม ที่ประกาศตัวว่าเป็นแชมป์ลูกชิปเซียนลูกพัต จะ chip in เข้าไปลุ้นในช็อตที่ 2 ตักเข้ามาแล้วดู โอ้โหนึกว่าวิ่งลงไปแล้วครับ แม่สมราคาคุยจริงๆ น้องแอมวัย 14 ปี ก็ถือว่าทำได้ดีครับ แม้จะออกแค่พา คิวต่อมาน้องแดม จะลุ้นเบอร์ดี้ลายขึ้น พัตให้ซ้ายมาแล้วดู พัตมีเสียวครับ เพื่อลายซ้ายมากไปนิดเดียว โอ้โห เยาวชนกอล์ฟมาผลัดกันโชว์แบบนี้ สนุกแน่ครับวันนี้ ลุ้นเบอร์ดี้คนสุดท้ายพี่หมีภูคุณทันลายลงระยะ1คันธง ลงเพื่อคว้า skin ในหลุมนี้ แล้วดู ให้น้ำหนักมาดีมากครับเพื่อคว้าน้อยไปนิดเดียว แม่ออกหน้านี้ก็เกิดผลเสมอครับ พาชนพาระหว่างน้องแอมกับพี่หมีภู skin หลุมนี้ก็เลยไม่แตก ยกยอด skin และของรางวัลไปรวมกันในหลุมหน้า ช่วงหน้าเรากลับมามันส์กันต่อครับ แล้วก็ลุ้นกันว่าใครจะคว้าแชมป์ในวันนี้กับ Golf Paradise
ปุ๋ยรุ่งอรุณพาเรามาร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นด้วยการชมความงามของวัดมหาธาตุและพระแก้วขาว พระพุทธรูปปางสมาธิศิลปะสมัยเชียงแสน อันเป็นพระบูชาคู่บ้านคู่เมืองของยโสธร วัดมหาธาตุสร้างขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช 2340 มีพระธาตุอานนท์เป็นสัญลักษณ์ของเมืองยโสธร นอกจากนี้ยังมีหอไตรกลางสระน้ำซึ่งเป็นสถานที่จัดเก็บคัมภีร์โบราณของวัด และที่สำคัญก็เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธบุษยรัตน์หรือพระแก้วหยดน้ำค้าง หรือพระแก้วขาว สร้างขึ้นจากเนื้อแก้วใสสะอาดบริสุทธิ์หน้าตักกว้าง 1.9 นิ้ว ในอดีตเคยประดิษฐานคู่กับพระแก้วมรกตที่หอพระแก้วเมืองเชียงใหม่ในปี 2011 และประทับเป็นสิริมงคลนานถึง 78 ปี ต่อมาได้อัญเชิญพระทั้งสององค์นี้ กลับไปยังหลวงพระบางเคียงคู่กันอีกครั้ง จนในยุคของสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวล้นเกล้ารัชกาลที่ 3 ได้อัญเชิญพระขาวกลับมา และโปรดเกล้าให้พระสุนทรราชวงศา เจ้าเมืองยโสธรคนแรก อัญเชิญเป็นพระคู่บ้านคู่เมือง วันนี้ต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณ ที่พาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และพระคู่บ้านคู่เมืองของชาวยโสธรค่ะ
ใครก็อยากไปถึงดวงดาว ไปด้วยความโดดเด่น กล้าเผชิญทุกสถานการณ์ และควบคุมทุกอย่างได้ดังใจ สู่ความเหนือชั้นที่ใครก็อยากไปให้ถึง สำหรับผมมีเพียงหนึ่งเดียว Toyota Fortuner
แซงก็ไม่ได้โอ้ยบรรทุกเหล็กมาหรือไง อะขออภัยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
อย่าบ่นก็เขาใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใช้แล้วลูกดกน้ำหนักดีเนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สอขอนแก่น อร่อย อาหารไทย
แซงก็ไม่ได้โอ้ยบรรทุกเหล็กมาหรือไง อะขออภัยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
อย่าบ่นก็เขาใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณใช้แล้วลูกดกน้ำหนักดีเนื้อแน่นเปรี้ยเลย
ทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ปุ๋ยรุ่งอรุณ
ใครก็อยากไปถึงดวงดาว ไปด้วยความโดดเด่น กล้าเผชิญทุกสถานการณ์ และควบคุมทุกอย่างได้ดังใจ สู่ความเหนือชั้นที่ใครก็อยากไปให้ถึง สำหรับผมมีเพียงหนึ่งเดียว Toyota Fortuner
พาร์ 3 Challenge Skin Game หลุมที่ 2 สนับสนุนโดยเครื่องดื่มลิโพมั่นใจคุณทำได้ ผู้ที่ทำ skin ได้ในหลุมนี้จะได้รับบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟกบินบุรีสปอร์ตคลับและบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟเขาใหญ่กอล์ฟคลับ ลุ้นกันมันหยดกันไปในหลุมที่แล้วครับกับผลงานพาชนพาของเยาวชนหญิงคลาส A และกอล์ฟเฟอร์อารมณ์ดีอย่างพี่หมีภูคุณทันลำดับการตีในหลุมนี้ก็เลยสลับที่กันนิดเดียวครับคนแรกน้องแอมคนถัดมาพี่หมีภูต่อด้วยน้องแดมและรั้งท้ายสุดโดยมือรับแขกประจำรายการเซมิโปรตั้ม พาร์ 3หลุม 2 เปิดราคากันที่ระยะ 175 หลาหนักหนาแน่ครับสำหรับนักกอล์ฟ lady ธงปากหลังมีน้ำเว้าเข้ามาขวางแล้วก็ล้อมกรีนฝั่งขวาบังเกอร์ทรายเจาะดักทางขวาเหมือนกัน
175 หลาหนูไม่กลัวหรอกค่ะ แค่นี้จิบๆค่ะเดี๋ยวหนูตี on ให้ดู
น้องแอมคิวแรกงัดเลสคิวออกมาสวิงสู้ฟัดเลยต้องมาเชียร์เธอหน่อย tee off ออกมาลูกไปไหน แม่ทะลุมาตกทางซ้ายครับ
ในถุงก็ไม่มีอะไรติดแล้วเหล็ก5ก็ไม่ถึงตี อันนี้ก็ทะลุก็เสียดายที่ทะลุ
หลุมที่แล้วก็ตี on นะครับ หลุมนี้ก็น่าจะตีให้ใกล้กว่าเดิมครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าพี่หมีภูของเราจะตีกอล์ฟแค่เดือนละครั้งเพราะผลงานหลุมที่แล้วนี่เข้าตากรรมการจริงๆออกตัวมา ลูกวิ่งจากหน้ากรีนเข้ามา on ครับ แต่ไกลธงทีเดียว
ออนไกลไปนิดนึง แต่ลูกไกลๆผมพัตต์เก่งครับ
เมื่อกี้แอมตีไฮบริดทะลุไปแล้ว เดี๋ยวหนูจะตีไฮบริดให้ on ให้ดู
ผลงานจะออกทรงเดียวกันกับน้องแอมหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันดูครับน้องแดมผู้ไม่เคยกลัวใคร tee off ออกมา ลูกตกบนกรีนวิ่งเข้ามา แล้วดู โอ้โห on ห่างหลุมระยะ2 ฟุตครึ่งครับ สุดยอดประตูไทยจริงๆน้องแดม
หนูบอกแล้วความสูงหนูไม่ใช่อุปสรรค เดี๋ยวหนูจะพัตต์เบอร์ดี้ให้ดู
โอ้โห ลูกของน้องดำนะครับ เข้าไปใกล้ธงมากเลยนะฮะ กอล์ฟนะถอยไม่ได้ครับ ต้องสู้อย่างเดียวครับ
เหงื่อตกซิกๆแล้วครับเซมิโปรตัมประกาศจะ on ใกล้กว่าแต่ผลงานของหลานอายุ 14 นี่น่ากลัวจริงๆยังไงแฟนๆก็ต้องมาลุ้นผลงานของมือรับแขกของเราครับว่าจะเบียดได้ไหม แล้วดูลูกตกบนกรีนนะครับวิ่งเข้ามาแหมวิ่งสั้นเหลือเกิน
หลุมนี้นะครับท่าทางจะต้องชนะกันที่เบอร์ดี้แล้วครับ มาดูกันว่าหลุมนี้ใครจะได้เบอร์ดี้ครับ
คนที่เหนื่อยสุดๆน่าจะเป็นคนนี้ครับน้องแอมเล่นช็อตสองจากเนินนอกกรีนยืนหน้าต่ำหลังสูงตักเข้ามามีลายขวาลงเนิน สั้นกว่าที่คาดครับน้องแอม มาดูพี่หมีภูคุณทันพัตต์เบอร์ดี้ลายยากและไกลมากครับต้องพัตต์ข้าม slope แล้วเจอลายซ้ายแรง นี่ครับไม่ใช่ง่ายๆเลย พัตเต็ม max เชียวพี่หมีภู ความหวังสุดท้ายของเพื่อนร่วมก๊วนครับเซมิโปรตัม ต้องลงเพื่อบีบน้องแดม เบอร์ดี้ลูกนี้ไม่ง่ายนะครับเป็นทางลงลายซ้ายแรง ไม่ซ้ายขาดไปเยอะ ยากสุดๆครับกรีนของเดอะพายลูกเล่นเยอะจริงๆถ้าน้องแดมปิด job นี้ได้เกมก็จบครับเบอร์ดี้ระยะ2 ฟุตครึ่ง แล้วก็ game over ครับไปแบบชิวๆ ตี on มาสวยเหลือเกินเก็บเบอร์ดี้กระชากแชมป์มาได้อย่างงดงามสาวน้อยวัย14 ปีคนนี้น้องแดม กวาด skin ไปหมดทั้ง2หลุมครับพร้อมรับรางวัลพิเศษสำหรับแชมป์ในวันนี้ไปทั้งหมดเลย และรางวัลพิเศษสำหรับน้องแดมผู้เป็นแชมป์ของวันนี้คือบัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟ The Pine Golf and Lodge บัตรกำนัลคอร์สแก้ไขวิเคราะห์วงสวิงกับโปรวัลลภขนาดนิด Heartland Golf School บัตรกำนัลครีมกันแดดจากบาโคนี่บัตรกำนัลจากสนามกอล์ฟบุรพากอล์ฟคลับและกอล์ฟเซ็ตจากการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
การแข่งขันพาร์ 3 Challenge Skin Game ที่ The Pine Golf and Lodge ที่หนองจอกวันนี้นะคะ เราได้ผู้ชนะก็คือน้องแดมจากศูนย์กุหลาบรังสิตโอ้โหวันนี้ได้ของรางวัลในการไปทั้งหมดเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ และถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ ต้องการจะมาท้านะคะ ประลองกับซิปโปรตั้มไม่ยากค่ะ ส่งประวัติรูปถ่ายเข้ามาได้ที่ www.ing.com นะคะ หรือที่แฟนเพจ Golf Paradise Thailand ก็ได้ค่ะ
แค่คุณเปิด โลกก็กว้างขึ้น
พบมิตรภาพที่หลากหลาย
ที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของหลายสิ่ง
ที่ที่ความสุขมีไว้แบ่งปัน
ไปเปิดด้วยกันกับเรา สิงห์ Discover 500 กาลาปากอส แค่คุณเปิด
โลกก็เปลี่ยน
สิงห์ Discover 500 แค่คุณเปิด โลกก็เปลี่ยน
SP Clinic สู่นวัตกรรมที่ทันสมัย เสริมอกเสริมสะโพก Vaser High Def เสริมสร้างซิกแพค ต้องที่ SP Clinic 029304455 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา พัทยาได้มีการเปิดตัวโรงแรมคอนเซปต์ใหม่แบบ Art Hotel แห่งแรก โดยนายพรพินิจพรประภา ประธานบริหาร และนางสาวประธานพรพรประภา ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทสยามแอสยาม พร้อมด้วยดรพรเทพพรประภา กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสยามกลการ โดยนายอิทธิพลคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาให้เกียรติมาร่วมเปิดงานในครั้งนี้ สยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลพัทยา โชว์คอนเซปต์ art hotel แห่งแรก ตั้งอยู่ที่พัทยาสาย 2 มีแนวคิดออกแบบ เน้นการตกแต่งภายในตัวอาคารใช้งานสีและวัสดุที่เป็นงานศิลป์แนวอาร์ตนูโว โดดเด่นด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีห้องพักจำนวน 268 ห้อง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่แก่ลูกค้าที่ชื่นชอบการดีไซน์แปลกใหม่ ร่วมเปิดประสบการณ์แห่งความสุขโดยทิพยประกันภัย สยามแอทสยามพัทยาสาย 2 เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะ หรือเพชรเม็ดงามเม็ดใหม่ของพัทยา ที่นี่จะเป็นโรงแรมสไตล์ boutique hotel นะคะ เป็น art decorate จากต้นตระกูลของพรประภาที่ทำรถยนต์ และตอนนี้โรงแรมและร้านอาหารก็ผุดขึ้นแล้วนะคะ เป็นสาขาที่ 2 จากสาขาแรกที่ถนนพระราม 1 นะคะ ภายในวันนี้นะคะเราจะพามาชมคือความหรูหราหรือความลงตัวกับสีสัน กับงานศิลป์งาน art ที่เรียกว่า modern แบบสุดๆค่ะ เมื่อก้าวย่างเข้ามาเราจะเห็นงาน art modern นะคะ เรียกว่าสไตล์สีสันสดใสเนี่ยเรียกว่าบรรเลงอยู่เต็มพื้นที่เลย นอกจากดีไซน์จะเท่แล้วนะคะ welcome drink ก็เท่ไม่เบาเลย น้ำอัญชันผสมน้ำเก๊กฮวยนะคะ นี่คือน้ำอัญชัน และฟองๆนี่ล่ะคะ ตกแต่งให้สวยงาม นี่คือน้ำมะนาวเหรอคะ คาบาเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่อิง recommend ว่ามาทานของว่างอาหาร snack เค้กชากาแฟได้ ตั้งแต่เช้าจดค่ำเลยค่ะ ที่ชั้น 6 เช้าก็มีบุฟเฟ่ต์แบบอร่อยๆให้เลือกหลากหลายค่ะ ที่ชั้น 24 นี่พอขึ้นมาแล้วเราจะเห็นท้องทะเลสุดลูกหูลูกตานะคะสระว่ายน้ำซึ่งถูกดีไซน์มาเนี่ยก็สีสันลูกกวาดละลานตาเลย โต๊ะที่นั่งทานอาหารหรือจิบน้ำชากาแฟเขาก็ตั้งไว้ในน้ำนะคะ ทุกอย่างเนี่ยทำให้เขารู้สึกว่ากลมกลืนกับทะเล อิงมั่นใจนะคะว่าสยามแอทสยามดีไซน์โฮเทลพัทยาจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกซึ่งอิงนะคะ recommend เลยว่ามาพัทยาเนี่ยถ้าอยากได้อะไรที่สนุกสนานตื่นเต้น สีสันดูแล้วทำให้ชีวิตสนุกขึ้นต้องที่นี่ค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้เพื่อนนักกอล์ฟอาจจะเคยหงุดหงิดกับผลงานของตัวเองขณะออกรอบกับเพื่อนร่วมก๊วนใช่ไหมครับ และสิ่งที่ตามมาก็คือ การออกอาการในลักษณะโมโห เครียด กระฟัดกระเฟียดขณะที่กำลังเล่น ซึ่งอาจจะทำให้เพื่อนร่วมก๊วนอึดอัด และไม่สนุกสนานกับเกมกอล์ฟที่สำคัญ เราอาจจะถูกมองว่ามีนิสัยในแง่ลบจากคนรอบข้างได้อีกด้วย สิ่งหนึ่งที่พึงระลึกอยู่เสมอคือ กอล์ฟเป็นกีฬาของสุภาพชน และให้เกียรติซึ่งกันและกัน นอกจากจะต้องควบคุมการเล่นแล้ว การควบคุมอารมณ์และจิตใจ ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเป็นผู้เล่นที่ดีครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าบ่าย 2:05 น.ทุกวันอาทิตย์กับสวรรค์ของคนรักกอล์ฟ Golf Paradise ขอให้โชคอยู่เคียงข้างคุณเสมอ สวัสดีครับ